ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับอยู่ในช่วงตามรอยธรรมตามรอยพญานาคราชของหลวงปู่เพิ่มพันธ์
ค่ะ
นะครับ วัด
แห่งถ้ำวังผาพญานาคราช
ครับผมนะฮะก็เป็นที่สำนักวิปัสสนากรรมฐานด้วยเป็นสำนัก
ค่ะ
ธรรม
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่ท่านได้บอกนะคะก็คือว่าในบริเวณถ้ำเนี่ยด้านบนที่เป็นผนังเนี่ยอย่างที่บอกไปว่านักธรณีวิทยานะคะก็มาดูศึกษาแล้วเนี่ยอายุนะคะยุคเดียวกับผาแต้ม
นะฮะ ครับ ครับ
นะคะยุคเดียวกับ
ต้องยุคเดียวกันฮะเพราะว่าใกล้กันเลย
ห่างกัน 3 กิโล
นะฮะ นะครับ
นะคะแล้วก็ลักษณะของหินเนี่ยคือเหมือนกันในลักษณะของสีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพอนำมาตรวจสอบแล้วเนี่ยยุคเดียวกันผาแต้มนี่เขาว่าอายุเป็นพันปีเกือบพันปีใช่ไหมคะ
ครับ พันกว่าปีพันกว่าปีฮะ
ค่ะนะคะ
นะฮะ
ก็อันนี้ถือว่าโอ้โหเป็นสถานที่โบราณแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ครับผมนะฮะ
ค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังมีเรียกได้ว่าธารน้ำธรรมชาติ
ใช่ครับ
ซึ่งไหลไปบรรจบรวมกับแม่น้ำโขง
ครับผม
นะคะเลยยิ่งทำให้เป็นสถานที่ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมจริงๆว่าอยากให้ร่วมเดินทางกันไปสัมผัสทั้งธรรมชาติแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งลี้ลับต่างๆ
ครับ ใช่ครับ นะฮะสำหรับแฟนรายการที่ท่านใดที่อยากจะ รอชมช่วงตามรอยเซียน
ค่ะ
ขออภัยสักวันสองวัน
สัปดาห์หน้าได้ชมนะ
นะฮะเพราะตอนนี้แฟนรายการหลายๆท่านก็บอกชอบมากนะสำหรับหลวงปู่เพิ่มพันธ์พูดดี
กำลังชมกันต่อเนื่อง
นะครับให้ธรรมะลึกพูดดีแล้วก็พูดชัดๆพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่บอกในรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยเราชอบนำเสนอพระเกจิอาจารย์ที่พูดออกมาฟังธรรมะง่ายๆอย่างว่าหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ
นะฮะยาท่านบุญกอง
ค่ะ
แล้วก็ ยาท่านหลวงปู่เพิ่มพันธ์
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกันเองด้วยนะคะท่านให้ความเมตตาแล้วก็สำหรับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าใครที่แวะไปเนี่ย
นะครับ ครับผม ครับ
ท่านเมตตาหมด
ครับก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับมารับชมรับฟังกันครับ
ค่ะ
และอย่างที่สองก็มีลูกๆที่เป็นนักข่าวหลายช่อง
ครับ
มาทำข่าวเกี่ยวเรื่องบั้งไฟพญานาคและบังเอิญมาหาเราตรงนี้
ครับผม ครับผม
ก็เลยมาคุยกันเรื่องนี้นะเกี่ยวกับเรื่องถ้ำเรื่องอะไรของนาคทั้งหลายทั้งปวง
ครับผม
เราก็เลยอธิบายให้ฟัง ทีนี้ถ้าเจอตรงนั้นแล้วพอกระแสเขาพา
ครับ
มาในจุดแรกก็จะต้องผ่านคือเขามาสักการะ ท่านมุจลินที่เราทำต้อนรับนั่นเราเรียกว่าบันไดสวรรค์
ครับผม บันไดสวรรค์นะครับคุณผู้ชม
คือเราเปิดครั้งแรกเป็นบันไดสวรรค์
ครับ
คือเราให้เดินบันไดแล้วขึ้นมานี่ไง
ครับผม
มาโผล่ตรงนี้พอดีพอโผล่ตรงนี้มันขึ้นมาก็สูงหน่อย
ครับผม
ก็เปรียบประดุจหนึ่งสวรรค์แล้วมาพบกับพระพุทธองค์
ครับผม
นั่นคือพระพุทธ
ครับ
ที่เป็นประธานอยู่ด้านหลังของหลวงปู่นี่ก็มากราบมาไหว้ส่วนข้างบนถ้ามองไปทีก็เหมือนหัวตะภาพน้ำหรือเต่า
อืม ครับ
เห็นไหมนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ข้างหลังนี่เป็นถ้ำจริงๆนี่คือถ้ำจริงๆนะทุกคนก็จะมากราบนี่แล้วก็จะมาให้ปู่เล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของถ้ำแห่งนี้
อืม อืมครับหลวงปู่ครับ ครับ
จริงๆถ้ำแห่งนี้ถ้าเราจะเอาตามอายุของมันที่มันเกิด
ครับ
มาเป็นพันปีพร้อมกับผาแต้ม
โอ้ ครับโอ้โหก็พันกว่า200
เพราะ
ปีพัน
นั่นแหละพร้อมกับผาแต้มเพราะดิน
ครับ ครับ
หินที่มันเกิดเนี่ย
ฮะ
เราถามนักธรณีวิทย์
ครับ
ระหว่างหินนี่กับผาแต้มมันอันเดียวกันพวกอันเดียวกัน
ใกล้เคียงกันเลยครับอันเดียวกันเลยใช่ไหมหลวงปู่ครับ
นั่นแหละ นั่นแหละเราก็เลยสันนิษฐานว่าถ้ำอันเนี้ย
ฮะ
มันก็จะเป็นมาตั้งแต่ครั้งอโนน
อืม
นั่นนะแล้วนิมิตที่เรานั่งกรรมฐานอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เดิมทีเนี่ยน้ำจะท่วมหมด มันเป็นแม่น้ำนะ
ครับผม
ตรงที่เรานั่งอยู่นี่ก็เป็นแม่น้ำ
อืม ครับ
วันนั้นเกือบเราตกเหวตาย <laughs> เพราะนึกว่าเราเดินอยู่บนน้ำ
อืม อืม
เอาจริงๆเราเดินไปเรื่อยๆพอดีเราตรงนี้ให้เขาทำพื้น เขาตีไอ้ข้าวนะ
ไม้ไผ่เป็น
ไม้ไผ่ไม่เดิมทีพื้นเป็นไม้ไผ่เราลื้อไม้ไผ่ออกเราทำข้าวเพื่อที่จะเอาไม้อัดหนาๆมาทำให้นั่นก่อน
ครับ ครับ
ชั่วคราวเดินไปไอ้ที่เขาซอยไว้นั่นขาเราไปกระทบเราถึงได้สติว่าเราไม่ได้เดินบนน้ำคือเราเดินเนี่ยเหมือนเราเดินอยู่บนน้ำเกือบตกเลยนะเพราะไม่มีที่กั้นไงพอขาไปกระทบเราได้สติกลับ
อื ม อื มครับหลวงปู่ครับ
เราก็เลยยืนทบทวนว่าเอ๊ะเราเมื่อกี้เราเข้ากรรมฐานเนี่ยว่ะแล้วเราออกมาเดินได้ไง คือถ้าเดินไปอีกไม่กี่ก้าวลงป๋อมเลยครับตกเลย
อืม อื
คือน้ำมันจะท่วมหมด
มครับ
มันแปลกเลย
นะฮะ
นะอันหนึ่ง
ที่นี่เขาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเยอะมากนะหลวงปู่แม้แต่ผมเองเมื่อวานยังประสบมากับตัวเองเลยนะหลวงปู่นะฮะ
อันนี้เราไม่ บังอาจที่จะบอกว่ามันเป็นการชี้แนะ
ครับ นะฮะ ใช่ครับ
หรือจะทำให้คนลุ่มหลง
ลุ่มหลงใช่ครับหลวงปู่ครับ
นะครับอันนี้เราบอกไม่ได้แต่เป็นความเชื่อว่า
ครับ
ตามที่ ผู้ดำเนินรายการ
ครับผม
มาถ่ายรูปและครั้งแรกมันถ่ายไม่ติด
ครับ ครับ
แล้วก็มีของน้องอีกคนถ่ายมาแล้วมันก็มีแสงซึ่งเราไม่มีโรงไฟฟ้านะครับ
ครับผม
เราไม่มีเครื่องไอ้กำเนิดไฟฟ้าตอนกลางคืนเราไม่ได้ใช้ตรงนั้นแต่แสงที่มันออกมานะมันเหมือนแสงอะไรเราก็บอกไม่ได้
ครับผม ครับผม
นะครับดังนั้นตรงนี้แหละก็ให้ท่านทั้งหลายใช้ความพิจารณาดู
ครับผม
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจริงเท็จแค่ไหนแต่เราไม่รับประกันได้ว่าทีมงานที่มาสัมภาษณ์เราไม่เมค
ครับ ครับ
เราไม่ได้สร้างภาพเพราะเราไม่ประสงค์ที่จะให้
ครับ ถูกครับเพราะจริงๆนะครับ
เรื่องมัน
ผมจะต้องเดินทางกลับเมื่อวานแล้วนะฮะวันนี้ผมอดไม่ได้ต้อง
ย้อน
มาหาหลวงปู่ให้ได้นะฮะต้องมาสัมภาษณ์ให้ได้เพราะว่าประสบกับตัวเองหนึ่งนะฮะแล้วก็ถามชาวบ้านที่เขามากราบนมัสการเนี่ย ทุกคนเนี่ยมากลับไปมีโชคมีลาภ ทำมาค้าขึ้นมาบนบานศาลกล่าวกับพ่อพญามุจลินเนี่ย ก็ได้สำเร็จผลพูดแล้วผมยังขนลุกนะฮะและด้วยบารมีของหลวงปู่เองด้วยนะฮะ ที่บำเพ็ญมาโดยตลอดนะครับนี่ก็ถือเป็นอะไรที่บวกกันไปบวกกันมาครับ นะฮะ
ก็อันนี้ถ้าท่านผู้ดำเนินรายการมาพูด
ครับหลวงปู่
มันเดี๋ยวคนเขาฟังบางทีมันจะเวอร์ไปนิดนึง
ครับผม
คือเราเองเราไม่ใช่ผู้เป็นพระผู้วิเศษ
นะฮะ ครับผม
เราเป็นพระแก่ๆที่ไม่มีอะไรเลย
ถ่อมตนนะหลวงปู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกฟังให้ดีนะลูก
<laughs> ครับหลวงปู่ครับ
คำว่าเราไม่มีอะไรเนี่ยคือ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนกาแล็กซี่นี้พระพุทธองค์แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเอง
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเลย ฟังให้มันดีสิลูก
อืม
พระพุทธเจ้ามีตัวมีตนที่ไหน
ครับผม
เราถึงบอกว่าเราไม่มีอะไรเพราะเราไม่มีตัวตน
อืม
เราไม่มีตัวตน
ครับ
ถ้าเธอว่าเธอมีตัวตนเธอจับให้เราดูซิว่าตัวตนเธออยู่ตรงไหน
ครับผม
ถ้าบอกนี่ตัวเรานะที่จับอยู่นี่คืออะไรนะลูก
ครับหนังฮะ
อ้าวแล้วใต้หนังลงไปเป็นอะไรครับ
กระดูก
อ้าวแล้วตัวเราอยู่ตรงไหนล่ะ
ฮะ ครับ
อ้าวนี่คือของจริงลูกเราไม่มีตัวเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นพระไม่มีอะไร บ้านก็ไม่มีสมบัติก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราต้องสลัดทิ้งหมดไม่งั้นจะเป็นพระได้ไงเราจะถือหลักอย่างหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะ
อืม ครับผม
ท่านเป็นอะไร
อืม
ท่านเป็นกษัตริย์
ครับผม
ใช่ไหมมีทุกอย่าง ปราสาทราชวังบริวารพรั่งพร้อม
ครับ
สมบัติพระสถานมีเยอะแยะ แต่ท่านกลับมานอนเหมือนเรา
ครับผม
ใช่ไหมแล้วท่านก็ยังทำตัวเหมือนสามัญชน
ครับผม
แล้วเราเป็นใคร จะมานั่งยึดว่ากูอย่างนั้นกูมันไม่ใช่
ครับหลวงปู่ครับ
อย่างนั้นมันไม่ใช่
อืม
เราถึงบอกทุกคนแบบไม่อายเราไม่อายจริงๆเราคือสักยบุตร
ครับผม
เราคือลูกพระพุทธองค์
สาธุครับหลวงปู่
พระทุกองค์เป็นลูกพระพุทธเจ้า
สาธุครับ
แต่ลูกในพ่อนั้นจะมีดีไม่ดีมันอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นสัจธรรมครับหลวงปู่ครับ
มันอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นส่วนตัวของใครของมัน
ครับ
เหมือนวัด จะบอกวัดนั้นไม่ดีวัดนี้ไม่ดีไม่ใช่วัดมันบอแหวนมันอากาศตัวเด็กวัด
วัดเหมือนกันหมด
มันก็คือวัด
ครับ
แต่คนอาศัยวัดต่างหาก
อื
แต่ดีไม่ดีมันอยู่ตรงนั้น
ม โอ้โห
มันไม่ได้เกี่ยวกับวัด
กระจ่างเลยนะครับคุณผู้ชมกระจ่างเลยนะ
มันไม่ใช่วัดเพราะฉะนั้นเราจะไปโทษวัด
ฮะ ครับ นะฮะ
ใช่ไหมวัดยังไงมันก็ดีโบสถ์ยังไงมันก็ดี
ครับผม อืม
ศาสนายังไงมันก็ไม่เสื่อม
ครับ
แต่มันเสื่อมเพราะจิตคนเราไม่พัฒนาแล้วจะทำไง
อื มครับ
ถูกไหมดังนั้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไป <laughs> คิดอะไรมากหรอกครับ
ครับผม
พยายามเถอะ เพราะว่าเราก็อยู่กันได้มาอีกไม่นาน
ครับหลวงปู่
เพราะว่ากับของท่านสมณะโคดมทุกคนย่อมทราบว่าจะมีอายุแค่ 5,000 ปี
ครับผม
จริงๆแล้วมนุษย์ทุกตนที่เกิดมาบนพื้นปฐพีเนี่ยก็มีอายุ 5,000 ปี
ครับผม
เชื่ออะไรไหมล่ะ
อืม
เพราะว่าทุกคนต้องอยู่ในสังสารวัฏ
วนเวียน
มันเวียนตายเวียนเกิดเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดนี่ไง
อืม
เข้าใจอย่างนี้ทำไมมันจะไม่ถึงอะลองดิเกิดมาภพนี้100
เข้าใจครับผม ครับ
ปีเกิดภพหน้า80 ปีเกิดภพโน้นเนี่ยทุกภพทุกชาติเกิดหมุนอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะสิ้น 5,000ปี
ครับ เป็นวัฏจักรไปใช่ไหมหลวงปู่
คูณกันแล้วเราว่ามันเกินไปซ้ำไป เข้าใจอย่างนี้นั่นแหละของจริงที่พระพุทธองค์ตรัสไว้
อืม ครับหลวงปู่ครับ ครับ ฮะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตหลวงปู่นะฮะหลวงปู่กำลังมี สร้าง วัดถาวรวัตถุก็คือจะเป็นวิหารแก้ว
วิหารคือตรงนี้เราบอกตรงๆ
ครับหลวงปู่
คือเราตั้งใจไว้อย่างหนึ่ง ว่า ก่อนจะสิ้นกับสมณโคดมเนี่ย
ครับ
โลกเรามันจะหยุดสูญญะอยู่ระยะหนึ่งอันนี้พูดแบบไม่อายนะ
ครับผม
จะเป็นจริงไม่จริงก็ทุกคนย่อมทราบดีอะเดี๋ยวนี้อุทกภัยเอ่ยอะไรเอ่ยมันเกิดบ่อย
ครับ ฮะธรรมชาติเราคือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่พระศรีท่านจะมาอุบัติหรือมาตรัสรู้เนี่ย
ครับ
โลกเรามันจะเป็นศูนย์ยะคือว่างเปล่าอยู่ระยะหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างปรับตัว
อืม อืม ครับผม
นะครับปรับตัวแล้วก็ มันจะมีสิ่งสังขาราสัตว์อะไรเกิดขึ้นมาใหม่
ครับผม
นั่นแหละมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
อืม
ทีนี้เรามาปฏิบัติในฐานะผู้ปฏิบัติแล้วมองลึกๆลงไป
ครับผม ครับหลวงปู่ครับ
มนุษย์เราตายไปทุกอย่างมันสลายไม่เที่ยง
ครับ
นะครับคือสังขารขันธ์ห้ามันแตกสลายเราไม่เที่ยง
ครับ
แต่อันหนึ่งมันไม่สลายไปด้วยนั่นคือจิต จิตไม่ตายนะครับ
อืม ครับหลวงปู่เพิ่มพันธ์นะครับหรือหลวงปู่ตาสวรรค์นะฮะพูดตรงๆพูดง่ายๆนะฮะฟังแล้วกระจ่างเลย
ค่ะ
นะครับก็อยากให้ท่านใดนะฮะที่จะเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอโขงเจียมนะครับ
ค่ะ
ไปกราบนมัสการขอพรท่านดูและไปขอพร พญานาคราชท่านมุจลิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับพญามุจลินนาคราชนะครับเป็น นาคที่ตอนที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งอยู่ที่ต้นโพนะฮะแล้วพญามุจลินมาปก
ค่ะ ก็คือว่ามีเขาเรียกว่าฝนตก
นะฮะ ครับผม
นะคะเหตุฝนตกลมแรงท่านก็มาขดตัว
ครับ
นะคะก็คือว่าปกป้อง
ครับ
บังลมบังฝนให้พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
ก็คือ องค์พญามุจรินนี่เอง
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ
นะฮะ
ซึ่งทางที่ถ้ำวังผาพญานาคเนี่ยหลวงปู่เพิ่มพันธ์ท่านก็ได้สร้างนะคะองค์พญามุจรินขึ้น
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าทางเดิน
ใช่ครับ
นะคะอยู่ที่ด้านหน้า
ครับผม
สององค์นะคะก็เอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ไปเนี่ยกราบไหว้
ครับผม
กราบไหว้เนี่ยองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะคะตรงทางเข้าเนี่ยจะมี2องค์
ครับผม
นะคะก็คือว่าเป็นองค์เดียวกันนะคะกราบไหว้แค่องค์เดียวพอแล้วก็เดินลงไปนะคะเดินลงไปเนี่ยเขาก็จะเปรียบที่ท่านบอกนะคะเป็นเขาเรียกประตูสวรรค์
ครับ ครับผม ประตูสวรรค์บันไดสวรรค์ประตูสวรรค์ฮะ
นะคะ ใช่ค่ะก็คือว่าเดินลงไปเนี่ย เป็นเขาได้พบกับทานน้ำหรือว่าเป็นปากถ้ำของที่เราเชื่อกันว่าเป็นถ้ำพญานาคนะคะแล้วก็ท่านได้มีองค์พญานาคเป็นเขาเรียกองค์เจ็ดเศียรใช่ไหมคะอยู่ที่ตรงใต้น้ำด้วยเอาไว้ให้กราบขอพรกันแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยเคล็ดลับเลยก็คือว่าขอน้ำนะคะในทานน้ำนั่นแหละ
ครับผม เจ็ดเสียนฮะ ครับผม ครับ ครับผม
ขอเพื่อเป็นน้ำมนต์นะคะเอาไว้เรียกได้ว่าเพื่อเกิดความสิริมงคล
ฮะ ครับ
นะคะก็กราบขอพรกัน
ฮะ
เรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าก็เดินขึ้นมานะคะมากราบขอพรหลวงปู่เพิ่มพันธ์ด้วย
ครับผม
นะคะ ขอน้ำมนต์แล้วก็ลองพูดคุยสอบถามรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าลองพูดคุยสนทนาธรรมกับท่านนะคะท่านก็จะสอนอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ ครับผม ฮะ ครับผมฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ไปแล้วนะฮะจะเป็นน้องๆพี่ๆเพื่อนๆฮะไปแล้วเราก็ควรสำรวมกายวาจาใจ นะครับหลายๆท่านที่ไปก็อย่างที่บอกวัยรุ่น
ค่ะ
ขึ้นไปเหยียบไปขี่
คึกคะนองเนาะ
พญานาคเหมือนขี่ม้าเลยนะฮะแล้วก็เกิดกลับไปเกิดอุบัติเหตุกลับไปเกิดเพศภัยที่อันที่ไม่ดีคือเราไปลบหลู่เขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะสิ่งพันนี้เรามองไม่เห็นแต่เราไม่สมควรไปลบหลู่
คือเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ย้ำเสมอนะคะว่าเป็นเขาเรียกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ นะฮะ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะแต่ผมเชื่อแน่นอนนะครับผมนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ายิ่งพออย่างที่ว่าย้ำไปว่าพอเราอ่านประวัติความเป็นมาเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องเล่าไงพี่กบ
ครับ ใช่ครับ
นะคะมีมาตั้งแต่พุทธกาลนะคะที่หลวงพ่อท่านก็เล่าให้เราฟังเองที่หลวงปู่ท่านเล่าเรื่องมาบวช
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็จนปัจจุบันนี้ก็ยังต้องก่อนที่จะบวชเป็นพระต้องมีการบวชนาค
และหลวงปู่เพิ่มพันธ์บอกว่านะฮะว่า บั้งไฟพญานาคเนี่ยไม่ได้ขึ้นเฉพาะที่
ค่ะ หนองคาย
หนองคายนะที่โขงเจียมก็มีขึ้นนะฮะแต่เขายังไม่เคยไปดูกัน
ค่ะ เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวปีนี้บอกว่าอยากจะไปคือจริงๆเนี่ยตัวส่วนตัวเนี่ย
อยากจะไปดูเหมือนกันก็อยากให้ขึ้นเหมือนกันนะเราจะได้ดูได้เห็น
ใช่ค่ะคือส่วนตัวยี่หว่าอยากจะไปดูบั้งไฟพญานาคมาหลายปีแล้วแต่ว่าทุกปีเนี่ยคือพอดูข่าวแล้วโอ้โหคนเยอะรถติดคือค่อนข้างไปลำบากพูดง่ายๆก็คนเยอะเนี่ยยี่หว่าไม่ชอบไม่ค่อยอยากไปก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นสักทีเดี๋ยวปีนี้ให้พี่กบพาไปอุบลหน่อยเนาะเดี๋ยวเรา
ครับ คนเยอะคนเยอะ ครับ ฮะ ครับที่ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาบอกเป็นเมืองลับแลด้วย
ค่ะ
นะฮะชาวบ้านผมไปถามสอบถามชาวบ้านก็เห็นสิ่งอัศจรรย์สิ่งปาฏิหาริย์เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเห็นแบบเป็นคนขึ้นมานะฮะแต่ เสียนเป็นพญานาคแต่มีหน้าคนอยู่นะฮะเขาเห็นกันหลายรูปแบบนะฮะยังไงก็ลอง
อืมค่ะ ก็คือสิ่งลี้ลับอย่างที่บอกไปว่าก็คุณผู้ชมก็
ไปสัมผัสดู ใช่ครับ
ด้วยความเชื่อนะคะก็กราบขอพรกันเพื่อความเป็นสิริมงคลดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยอย่างที่พี่กบประสบมาก็กราบขอพรกันไปนะคะแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมา
ครับ ครับ ฮะ และที่แน่ๆคือผมไปที่นี่ที่ว่าไปกลางคืนและเช้าผมจะกลับเลยที่ผมอีกวันต้องเข้ามาที่วัดท่านเพราะอะไรผมถ่ายรูปที่หน้าพญามุจลินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายกล้องถ่ายไงก็ไม่ติดนะฮะกล้องผมไม่มีปัญหาและทานเทินเต็มหมด
ค่ะ
กดไม่ได้อะไรไม่ได้เปิดแฟลชก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะฮะกดยังไงก็ไม่ติดหลวงปู่ท่านเดินขึ้นมาส่งท่านก็บอกว่า
ค่ะ จะกลับแล้วเนาะ
จะกลับหลวงปู่ผมถ่ายไม่ติดหลวงปู่อ้าวให้ถ่ายถ่ายติดถ่ายเหอะ
ค่ะ
ผมถ่ายติดนะครับแต่ภาพแรกที่ออกมามันเป็นภาพที่ พอดีผมไม่ได้ทำรูปมาให้ดูนะฮะแต่เมื่อกี้มีอยู่ในภาพที่หลวงปู่ท่านพูด
ค่ะ ใน VTR เนาะ
นะฮะเป็นภาพมัวทั้งหมดนะฮะเป็นภาพเป็นแสงแบบออกสีน้ำตาลและมีเป็นรูปคล้ายๆงูมีตาเป็นไฟออกมานะฮะเป็นสีขาวประกายออกมาซึ่งเป็นภาพที่ผมเห็นแล้วผมมาดูในกล้องแล้วพรุ่งนี้ต้องมายังไงก็ต้องมาเป็นภาพที่พอติดปุ๊บก็ติดภาพนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์สำหรับผมที่ประสบมา
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เพราะว่าตอนนั้นแวะไปตอนกลางคืนไม่งั้นคุณผู้ชมก็จะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะเพราะว่าตอนเราเข้าไปก็ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับชมพร้อมกันไปด้วยแล้วก็ฝากไว้นะคะอีกหนึ่งสถานที่นะคะถ้ำวังผาพญานาค
ครับผม ครับ
นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าต้องลองติดตาม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะก็ร่วมบุญกันได้เดี๋ยว พรุ่งนี้จะนำวันจันทร์นะฮะจะนำ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของทางวัดมาให้ดู
เพราะว่า ใช่เพราะว่าท่านเนี่ยมีตอนนี้กำลังทำวิหารแก้วด้วยนะคะเดี๋ยวจะชักชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมบุญกัน
นะฮะ ใช่ครับ ครับผมนะฮะครับผมก็ฝากไว้เลยนะครับถ้ำผาวังพญานาคราชนะครับหลวงปู่เพิ่มพันธ์หลวงปู่ตาสวรรค์นะครับขอพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ